อ้าววันนี้นะครับ คุณแม่และคุณลูกกำลัง มัดผมนะครับ มัดผมเก็บความเรียบร้อยให้ลูกสาว คนสวยก่อนที่จะไปโรงเรียนนะครับ ดูหน้าตาครับดูหน้าตา
สวยทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ดูหน้าตานะครับ ก่อนที่เด็กเด็กจะไปโรงเรียนนะครับ ต้องมัดผมอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ให้ถูกระเบียบของโรงเรียนนะครับ อ่ะ พร้อมหรือยังวันนี้
มาน้อง
พร้อมไปโรงเรียนแล้วเนาะ
จอย
เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่ะยิ้มหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อยครับ ยิ้มหน่อยเอายิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มแบบแง่
เอาไม่ยิ้มเหรอ ไปโรงเรียนต้อง สวยไว้ก่อน สวยแล้วก็ต้องถูกระเบียบด้วยนะลูก สิ่งสำคัญก็คือ การตั้งใจเรียนเรียนอย่างมีสตินะลูกนะไป
ๆฮะ
พร้อมไปโรงเรียนครับวันนี้
โบให้หน่อย
อยู่หน้าคอม
พร้อมไปโรงเรียนไหมวันนี้
นิดนึง
นิดหนึ่ง
นิดนึงยังไงลูก การพร้อมไปโรงเรียนเราต้องเต็มร้อยสิลูก อ่าโอเค ครับ สวัสดีครับ